ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและวันนี้สอนทำอาชีพนะครับวันนี้ดูดีๆจับตาแม่นๆเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้ต้นตำรับหรือเรียกได้ว่าตำนานของเป็ดพะโล้มาเองที่นี่เลย
ครับผม
นั่นคือร้านนายหนับตลาดน้ำดอนหวายนะฮะเราจะมาสอนท่านทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดใครก็ตามที่อยากมีอาชีพวันนี้คนที่ดังที่สุดในประเทศคนหนึ่งที่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขามาสอนแล้วดูดีๆบอกหมดไม่มีเหลือขอเชิญท่านผู้ชมพบกับตำนานครับเจ้าของร้านนายหนับตลาดน้ำดอนหวายคุณบำราชบัญชรมาศพันธ์อยู่นี่แหละครับ
ครับ
ครับ
พี่ตุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดีใจมากที่มาร่วมรายการกับผม
ครับยินดีครับ
เพราะว่าผมกินเป็ดคุณมาตลอดเลย ผมนี่เป็นโรคติดเป็ดเลยครับ
ครับผม
ผมกินกันมาอย่างที่ได้กินกันทั้งบ้านไปกันกี่ที่กี่ทีนะครับ
ครับ
ครับ
พอมันได้กลิ่นเมื่อสักครู่ที่โก้เขาเปิดมาเนี่ยนะครับมันความรู้สึก
อดใจไม่ได้ครับ
มันถึงตายเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะฮะจริงๆแล้วร้านนั้นชื่อร้านนายหนับแต่ว่าเฮียนี่ชื่อเฮีย
อดใจไม่ได้ เฮียทุยครับทุย
เฮียทุยนะครับแล้วก็อยู่ที่นี่ตรงนี้เป็นตำนานเก่าแก่กันมาร้านนายหนับนะมีหลายสาขา
ฮะ
ครับ
ครับผม
นะครับก็จะมีพี่น้องเมื่อก่อนทำงานร่วมกันเป็นกงสีต่างคนต่างก็ไปอยู่โน่นอยู่นี่แต่เราเนี่ยอยู่ที่ดอนหวาย
ครับ อยู่ที่ ดั้งเดิมเลยครับ
นะครับเราอยู่ตรงนี้เราจะมาดูวิธีการทำพร้อมๆกันทีอธิบายหมดนะ
ครับ ได้ครับ
บอกเกลี้ยงนะ
ได้ครับ
นี่ครับเชิญชมครับท่านผู้ชมครับ นี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมและนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดดูดีๆใจเย็นๆค่อยๆเริ่มต้นจาก
ดู จาก
เอาน้ำมัน
เอาน้ำตาลน้ำมันน้ำมันกับน้ำตาลปี๊บนะ
ครับผม
มาเคี่ยวน้ำมัน
คือพูดง่ายๆเอาน้ำมันพืชเคี่ยวน้ำตาลปี๊บสัดส่วนยังไงครับ
ให้ให้ ครับผม ก็น้ำตาลประมาณสามโล
น้ำตาลประมาณสามโลน้ำตาล
แล้วก็น้ำมันก็พอประมาณนะพอที่เคี่ยวฮะ
น้ำมันพอประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยนะท่านผู้ชมดูดีๆก่อนเคี่ยวจน
ฮะฮะ จนให้ไหม้เลยฮะไหม้
ให้น้ำตาลมันไหม้อย่างนี้เลยท่านผู้ชม
ไหม้นี่ฮะแล้วก็เติมเติมน้ำ
เติมน้ำลงไป
แล้วก็เติม
คราวนี้จะใส่เครื่องแล้วนะท่านผู้ชมเครื่องสำหรับทำเป็ดพะโล้คือกระเทียม
กระเทียม กระเทียมครับ ผงพะโล้ครับ
ผงพะโล้ดูตามภาพได้เลยนะครับเขาใส่อย่างนี้จริงๆ
ใส่เยอะๆเลยครับ
ใส่เยอะๆเลยแล้ว
อันนี้อบเชยครับ
อบเชยใส่ลงไป โป๋ยกั๊ก
โป๊ยกั๊กครับ
นี่ครับใส่กันเป็นถ้วยๆอย่างนี้เลย
อันนี้ชวนเจียวครับชวนเจียวใส่เยอะเลยฮะต้องใส่เยอะ
ชวนเจียวใส่เยอะๆเลย
เพราะว่าดับกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเป็ด
ของเป็ดแล้วก็พริกไทยดำ
พริกไทยดำครับ นะ
ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ฮะปัจจัยหลักเลยนะ
ปัจจัยหลักนะครับ แล้วก็
อันนี้สีหวานครับ
ซีอิ๊วหวานไม่ใส่ไม่ได้เด็ดขาด
นะ ไม่ใส่ไม่ได้ครับสีสัน
ท่านผู้ชมครับตามด้วย
เกลือครับเกลือสมุทรครับ
เกลือสมุทรนะครับใส่ลงไปแล้วก็
ครับ แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลทรายครับ
ครับ
นี่คือตัวพะโล้นะฮะ
อ่านี่เรียกอะไรนี่ข่าครับข่าแก่ๆครับดับกลิ่นสาบ
ข่าแก่ๆตีดับกลิ่นสาบใส่ลงไปครับผม
และกลิ่นคาวนะครับ
กวนอยู่อย่างเงี้ยคนอยู่อย่างเงี้ย
คน คนให้ทั่วเลยครับ
นานเท่าไหร่ครับ
ก็ให้เดือดนะฮะเดือดแล้วไอ้อันนี้การต้มเป็ดข้าวเดือดให้เดือดก่อนแล้วถึงใส่เป็ดครับ
อ๋อเอาให้เดือดเอาให้เดือดก่อน แล้วถึงจะใส่เป็ดลงไป
ใส่ครับ ใส่เป็ดแล้วก็
นี่ ใส่เป็ดลงไป
นะเป็ดสดๆนะต้องวันต่อวันนะครับ
เป็ดวันต่อวันเวลาเราต้มเป็ดนี้ต้มนานไหมครับ
นะ ต้มประมาณก็ถ้าลอง รวมยอดเสร็จเลยนะประมาณ สี่สิบห้านาที
นี่ตามด้วยเหล้าจีนเหล้าดีฮะเหล้าแดง
เหล้าแดงครับเหล้าจีนเหล้าจีน เหล้าแดงจะได้ห้ามใช้เหล้าขาว
ห้ามใช้เหล้าขาว
ถ้าลองเหล้าขาวผิดรสเลยครับ
ผิดรสเลยต้องเหล้าแดงนะครับอ่านั่นเสร็จไปแล้ว
ครับผม ครับ อันนี้การทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
คราวนี้ทำก๋วยเตี๋ยวนี่น้ำก๋วยเตี๋ยวใส่
น้ำก๋วยเตี๋ยว ใบเตยหอมครับแล้วก็พวกกระดูกกระดูกไก่กระดูกเป็ดได้หมดเลย
ใบเตยหอม โครงกระดูกไก่โครงกระดูกเป็ด
ต้มน้ำซุปอันนี้น้ำตาลกรวดครับ
น้ำตาลกรวด
นะ
นะครับอันนี้สำหรับทำน้ำซุปท่านผู้ชม
ทำน้ำซุปครับแล้วก็ดีรากผักชี
รากผักชี
อันนี้กระเทียมครับกระเทียม
อันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างท่านผู้ชมคือกระเทียมและตามด้วย
เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ถ้า เปิดกักส่วนเปิดกักพวกไอ้เครื่องพะโล้เนี่ยต้องห่อด้วย
อบเชยโป๊ยกั๊ก
ผ้าขาวบางครับ
ครับผมเหมือนทุกอย่างแต่น้อยลงเพราะไม่ต้องการน้ำให้เข้มข้น
น้อยลงให้จางหน่อย ครับ
ให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนแล้วเขาต้องห่อผ้าขาวเพราะไม่ได้ต้องการให้น้ำมันมีสกปรก
ครับ เข้มข้นอ่าฮะ
ไม่ต้องการให้น้ำพวกนี้มันเข้าไปปนอยู่
เพียงแต่ว่าเอาเอากลิ่นพะโล้หน่อยแค่นี้เอง
ใช่
แล้วปัจจัยหลักคือซอสกับน้ำหอยเนี่ย
อ่าฮะ
นี่นี่ตัวหลักเลยของของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
นะอันนี้ซีอิ๊วซีอิ๊วซีอิ๊วดำเหมือนกัน
ครับผมใส่ลงไปเหมือนเมื่อกี้ท่านผู้ชมแต่ว่าเจือจาง
ฮะ จะเจือจางหน่อยแล้วก็จะมีหัวเชื้อคือน้ำพะโล้
ครับ นะน้ำพะโล้เก่าเอามาใส่ไว้แล้วก็
ที่ที่ที่ เก่านะ ฮะเพิ่มความเข้มข้น
ครับผมแล้วเมื่อกี้ก็ใส่ข่าลงไปใช่ไหม
ฮะ ใส่ข่านะครับดับเหมือนกันครับแต่จะมีด้วย
เหมือนกัน แต่พิเศษคือ
ลำไยอบแห้ง
ลำไยอบแห้ง
กับเก๋ากี้
กับเก๋ากี้
บำรุงสุขภาพ
และทำให้รสชาติและกลิ่นหอม
หอมและน่าทานด้วย
น่าทานอันนี้ต้มนานเท่าไหร่
ต้มก็ตุ๋นไปประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงครับอันนี้ต้องตุ๋นไว้สามชั่วโมง
สามชั่วโมง จากน้ำเดือดนะครับพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็หรี่ไฟหน่อยแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆให้น้ำซุป
ฮะ แต่ที่ถามว่าท่านจะดูรู้ยังไงท่านเห็นน้ำมันเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาหรือเปล่า
มันจะขึ้น
น้ำมันมันลอยหน้านะใช้ได้แล้ว
ฮะมันขึ้นจะขึ้นนวลขึ้นมาเลยนะ
นี่นะครับ และนี่พอเป็ดนะฮะเมื่อสักครู่เราทำพะโล้
เป็ดฮะตั้งทีแรกพอต้มเป็ดเสร็จก็
เราต้องกลับเป็ดบ้างเปล่า
ต้องกลับว่าก็กลับก็เหมือนเหมือนกันการการต้มทีแรกอ่ะ
อ๋อครับผม
ฮะพอพอเป็ดได้ที่เสร็จก็อ่าคราวนี้ก็คราวนี้ก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ๋อครับ
แล้วแต่ชอบฮะบางคนชอบเส้นหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็ก
แล้วแต่นะ
แล้วแต่นะ
อันนี้อันนี้ก็วิธีการปรุงก๋วยเตี๋ยวปกตินะครับมีเขาต้องมีถั่วงอกกับอะไรครับ
ครับผม ฮะ มีถั่วงอกกับไอ้ผักบุ้งจีนนะ
ผักบุ้งจีน
นะ
นี่ครับแล้วก็เนื้อเป็ดเครื่องใส่ลงไป
ฮะหยิบเครื่องอ่า เป็ดแล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบ
แล้วมีน้ำมันเจียวด้วยใช่ไหมฮะ
น้ำมันเจียวกับกระเทียมครับ
กระเทียมเจียวนั่นเองนะครับโอ้โหเลือดเป็ด
ฮะแล้วก็ ปัจจัยหลักนี่นะต้องต้องใช้พริก พริกคั่วเองนะพริกของเราจะคั่วเองเลย
พริกคั่วเอง ใส่น้ำลงไปเป็นอันเสร็จสิ้น
อ่าใส่น้ำลงไปเสร็จแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนายหนับครับ
ครับครับ
ผมเรียนนิดนึงก่อนนะท่านผู้ชมว่าเวลามันมีน้อยเลยต้องขอโทษนิดนึงว่ากระชับให้นิดนึงว่าเป็ดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันคือเป็ดอะไร
เป็ดปักกิ่งครับด้วยเชอรี่ผสมเดี๋ยวได้จะใช้ลูกผสมเพราะว่าเพื่อเลี่ยงมัน
เป็ด ใช่ ฮะ
นะถ้าลองเป็นเชอรี่แท้ๆเนี่ย
อ๋อ มัน
มันหนังจะหนา
ผมเล่างี้ก็แล้วกันเป็ดที่เขาซื้อมาเนี่ยมันเป็นเป็ดสั่งพิเศษ
ครับ
พ่อพันธุ์เนี่ยเป็นเป็ดปักกิ่ง แม่
แม่เป็นเป็นเชอรี่ครับเพื่อเลี่ยงเลี่ยงมัน
แม่เป็นเชอรี่ครับ มันเลี่ยงมันเพราะฉะนั้นเป็ดจึงออกไปนี้แล้วตัวใหญ่เนื้อแน่นนะฮะ
ดูดูมือมือ
นะหนังบาง
นี่ฮะ
โทษนะฮะขอ
ครับผม
นี่นะครับ
อนุญาต โอ้โห
ตัวขนาดนี้เลยตัวหนึ่งกี่สัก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 เท่าไหร่
ครับ ประมาณสองโลกว่าสองโลห้าสองโลหกครับกำลังดีครับไม่มัน
ตัวหนึ่งสองโลกว่านะครับเราต้องสั่งอย่างนี้มา
ครับสั่งอย่างนี้ตลอดเลย
ถ้าท่านจะทำเป็ดพะโล้ขายเงี้ยท่านต้องบอกเขาอย่างนี้นะครับว่าพ่อปักกิ่งแม่เชอรี่เขาเรียกอะไรเวลาไปซื้อเขาเรียกลูกผสมใช่ไหมฮะ
นะ เขาเรียกเรียกลูกผสมครับ อ่า
แต่ที่แน่มีเรื่องระยะเวลาที่เคี่ยวนานสามชั่วโมง
ลักษณะการ
อ่ะเคี่ยวน้ำซุปครับให้ได้ที่
อันนั้นน้ำซุป
น้ำซุป
ความจริงดูง่ายๆคุณอ้อเวลาเคี่ยวไปสักพักหนึ่งน้ำมันมันจะลอย
นะ
ขึ้นมา
หน้า
นะขึ้นนวลขึ้นนวล
พอน้ำมันลอยหน้านวลขึ้นมานี่
ฮะโอเคครับ
ครับ
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้
แล้วก็จะจะหรี่ไฟแล้วก็ตุ๋นไปสัก
ฮะ
อ่า
เรื่อยๆ
พัก
ตุ๋นหมายถึงว่าเปิดไฟอ่อนๆเลี้ยงไปอย่างนี้
สักสามชั่วโมง เปิดไฟอ่อนให้เขาเดือดขึ้นนวลๆฮะประมาณสักสามชั่วโมง
ให้ครบสามชั่วโมง ครับ
เพราะเหตุผลว่าเวลาที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาเนี่ยร้านนายหนับนี่ท่านจะรู้อย่างหนึ่งท่านกินไปแล้วครึ่งชามน้ำยังร้อนอยู่เลยใช่
ยังร้อนอยู่ปัจจัยหลักเลยครับนะความ
นี่
โอ้
ร้อนครับ
ปัจจัยหลัก
น้ำจะต้องเดือดตลอดนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเราเนี่ยตอนน้ำจะต้องเดือด
อืม เดือดตลอด
เดือดตลอดทาน
วันหลังเวลาผมไปผมเอาไฟไปเองเลยได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ครับไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เขาเขาเป็นหน้าที่เขาทำได้เลย
ครับครับ ครับ
อ๋อเลยไม่ต้องขนาดนั้น
ครับเราไม่ต้อง
มอบหน้าที่ให้ผมแล้วกันครับ
อ่าอย่างนี้
อ่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกท่านผู้ชมทั้งหมดแต่นี่เวลาที่มาทำน้ำเวลาที่มาทำน้ำนี่ก็จะไปท่านผู้ชมครับเขาใส่เพิ่มเติมคือ
นะ
อืม
ลำไย
อ่าลำไย
ลำไย
ลำไยกับ
อบ
อบแห้งครับ
อบแห้ง
เกากี้ครับเพื่อ
แห้ง กับ
บำรุงสุขภาพนะ
บำรุงสุขภาพ
แล้วก็
เพราะสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าแก่เลย
เกากี้
อืมเขาจะใส่เขาจะใส่ด้วย
ของคนจีนฮะ อ่า
อันนี้เท่มากเลยนะครับ
เกากี้กับลำไยอบแห้ง
ใช่
ครับ
แปลกนะครับ
ทำไมครับ
ลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่าตอนกินตอนกินตอนสดๆเนี่ย
ฮะ
กินมากๆร้อนใน
อืม
ครับ
แต่ถ้าอบแห้งแล้วแก้ร้อนใน
แก้ร้อนในบำรุง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
บำรุงผิวพรรณครับ
ใช่
อ๋อ
นะแล้วก็เป็น
เป็นอย่างนั้น
มีสารต้านอนุมูลอิสระ
อิสระ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
อ่า
ต่อต้านมะเร็งด้วย
อ
ครับโอื
ม้ อ๋อถึงว่าเนี่ยผมเลยผมชอบกินมากเลย
ดีฮะผลดีครับ
ครับ
แล้วส่วนเกากี้
ไอเนี่ย
ทำไมครับ
เนี่ยบำรุงเลือด
ครับ
เออโอ้โหนี่ผมชอบ
เดี๋ยว
บำรุงกำลัง
มากเลย
ทำไมคุณชอบกินลำไยอบแห้งมากครับ
กาย
อิสระอิสระอิสระ
อ๋อ อันนี้มันสารอนุมูล
ผมว่าที่
อนุมูล
อิสระไม่
ไม่ใช่ที่บ้านผมมีอนุมูลอิสระเยอะผม
อ่า
กินเข้าไปต่อต้านอนุมูลอิสระเออ
อ่าได้ยังครับได้ยังเชิญด้าน
เอาละครับตอนนี้ได้ครับเฮียครับขออนุญาตหน่อยครับเฮีย
อ่าตักเลย
อะไรครับ
เชิญเลยครับ
ให้ให้เฮียตักเลยฮะ
ครับให้เฮียช่วยกรุณาหน่อยครับ
original เลยครับเชิญฮะ
วันนี้ขอทานจากฝีมือเฮียเลยครับ
ครับอ่าเดี๋ยวผมเก็บ
ชามไหนก่อนเนี่ย
อ่าได้ฮะทุกชามครับ
ท่านผู้ชมจะไปทำเป็นอาชีพท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับรายละเอียดเราให้ไว้ครบหมดแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปิดบังจริงฮะวันที่ไปถ่ายทำก็ดูจากตามนั้นนะแต่มันมีอย่างนี้อยู่อย่างนึงฮะเวลาที่ท่านทำขายจริงๆท่านต้องเลือกว่าเป็ดเนี่ยใช้พอดีตามขาย
พอแล้วครับ น้ำไม่เยอะ
ครับ
ครับผม
อย่าไปทำจนเกินอย่าเอาไปเก็บไว้เพราะมันจะ
ครับ
ครับผม
ไม่อร่อย
ครับ
และสำคัญที่สุดน้ำพะโล้ที่ท่านเหลืออยู่เนี่ยท่านเห็นไหมตอนท้ายเขาจะเอาน้ำพะโล้ใส่ไปด้วยเป็นหัวเชื้อครั้ง
ฮะ
เป็นหัวหัวหัวน้ำน้ำหัวซุปเลยฮะ
ต่อไป ฮะ นะใช่ไหมฮะเป็นเหมือนน้ำซุปตอนนี้การปรุงรสเนี่ยท่านทำของขายอย่างที่เขาทำเนี่ยรสมันต้องคงที่เดิมตลอดเวลาไม่ใช่ว่าวันนี้อย่างนี้พรุ่งนี้อย่างนั้น
ครับผม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนแบบนี้หนึ่งคนสำคัญมาก
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ชิมว่าปุ๊บได้ไม่ได้
ต้องต้องคอยชิมอยู่ตลอดเวลาฮะ
ต้องคอยชิมตลอดเวลาท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางที่บางเจ้าท่านจะเห็นเลยว่าไปกินวันนี้ทำไมเค็มงี้อ่ะ
ครับ อืม
อ่า
เพราะมันมันเวลาพอน้ำเนี่ยต้มเรื่อยๆเนี่ยน้ำจะงวดขึ้น
มันจะงวดอ๋อ
ใช่ต้องหมั่นเติม
นะฮะ ต้องคอยชิมคอย
ครับผม
อืม
เติมน้ำดู
นี่สำคัญนะครับเอาละครับตาผมแล้วครับ
ปรุงรสอะไรไหมครับ
ผมไม่ปรุงครับผมขอ original ครับ
อันนี้ผมเพียวๆไม่ปรุงอะไรเลยนะครับ
ถ้าไม่ปรุงเลยเนี่ยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
โอ้โหอร่อย
ครับได้เลยครับ
จริงๆกลมกล่อมหอม หวานเค็มนิดนิด
ครับ
เฮียของเฮีย
คือระหว่าง
ของเฮียอร่อยจริง
ระหว่างที่ก้มลงไปเพื่อจะกินเส้นนะคุณผู้ชมครับกลิ่นน้ำซุปเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงจมูกอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะ
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ฉุนมากนะฮะไม่ฉุน
มันจะหอมมากแล้วมันร้อนกุ่นๆในปากเส้นนุ่มมาก
เพราะแล้วท้องฉุนมากนี่มันผิดรสเลยอ่ะ
อือหือ
หอมครับ
หอมมาก
มันอร่อยมาก
แล้วก็น้ำไม่ได้เค็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเป็นว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังไงมันต้องมี
เฮีย
ฮะ
รสชาติที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดชัดๆอันนี้ชัด
ครับ ต้องมีเอกลักษณ์ของเขาครับ
ใช่
เอกลักษณ์มาก
โอ้โหแล้วนี่เครื่องใน
อืม
เฮียเวลาเราซื้อเราซื้อเป็ดมาอย่างนี้จากเขาเนี่ยเขาตัดต่อมไอ้นั่นทิ้งไว้ใช่ไหมเหม็นๆอ่ะ
ฮะ ต่อมเม็ดสาบน่ะจะอยู่ที่ก้นนะแต่เวลาเราเราต้มคือต้มเราจะมีเทคนิคของเรา
อืม อืม อืม
อืม
จะไม่มีกลิ่นสาบจะไม่มีกลิ่นคาว
อืม เราตัดทิ้งไหมล่ะ
แต่เวลาลูกค้าจะสับให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องดีดออกฮะ
อืม อ๋
คือดีดออกคือว่าเวลาจะสับพอถึงก้นปุ๊บ
อ
เด็กสับเนี่ยเขาจะรู้เลย
อ๋อ
สองนิ้วเขาจะ สกัดออกมา
เข้าใจละหมายความตอนต้มไม่ต้องไปเอามันออก
แล้ว ไม่ต้องมาออกฮะ
ครับ
แต่เวลาจะกินน่ะต้องตัดทิ้ง
ตัดออกหน่อยแต่บางคนชอบ
อ๋อ อ๋อ
อืม
มีครับบางคนชอบ
อ๋อพี่ชอบเหม็นๆด้วยเหรอ
ฮะเขาบอกว่า นะเหมือนทานน้ำพริกแมงดาน่ะไม่ได้กินแมงดามันก็ไม่อร่อย
อ๋อ
อ๋อ
มีเยอะครับมีเยอะทานทานก้นไม่เอาไม่สาบออก
เอ้ยเฮียงั้นวันหลังว่าผมไปช่วยเหม็นๆให้ผม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยฮะเดี๋ยวดู
ขอผมขอเหม็นๆสักทีนะเฮีย นี่วันนี้มาเองเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกท่านผู้ชมได้เลยว่านี่คือสุดยอดต้นตำรับมาแล้วท่านจะไปทำอาชีพไม่มีรายการไหนนะฮะ
เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ
ครับ
ที่นายหนับออกมาแล้วมาสอนแล้วมาบอกแบบนี้นี่เป็นรายการเดียวนะฮะ
ฮะ ฮะรายการเดียวครับให้เฉพาะที่นี่รายการเดียวเลยครับ
ผม
อืม
ผมบอกท่านผู้ชมคำหนึ่งก่อนเลยนะครับว่าผมขอบคุณเฮียมากๆครับ
อื ม เฮียสวัสดีขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆแล้วมันมันมันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทั้งประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเปิดวิดีโออันนี้ดูอีกทีหนึ่งตรงไหนไม่เข้าใจวิธีการง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเออรสชาติมันจะเป็นไงท่านไปซื้อเข้ามาสักที่ก็ได้แล้วท่านเอามาไว้ชิมแล้วมาดูของเราที่เราไปทำที่บ้าน
อร่อยมาก
ครับผม
ว่ารสชาติได้หรือยังเขาประสบความสำเร็จได้เพราะความพยายามเพราะความหมั่นเพียรเขาทำมาจนถึงตรงนี้ได้กี่ปีแล้วครับเฮีย
แล้ว ก็จริงๆแล้วตั้งรุ่นเตี่ยเนี่ยห้าสิบกว่าปีครับตั้งแต่ผมจากเด็กๆเลยฮะ
ห้าสิบ ตั้งแต่ยังเด็กตอนนั้นนะครับได้วิ่งตามเตี่ยไปในป่า
โอ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้วิ่งเหรอไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่ได้วิ่งครับไม่ได้วิ่งครับวันนี้เราขอขอบคุณคุณบำราศนะครับหรือว่า
ชีวิตไม่ลำบากขนาดนั้น
โกทุย
เฮีย
เฮียทุย
เฮีย
เฮ
ครับเฮีย
ทุย
ทุย
ทุยครับ
ครับไม่ใช่โกเฮีย
ไม่
แล้วก็ขอบคุณร้านนายหนับตลาดน้ำดอนหวายนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดเฮีย
พูดอะไรก็
อร่อยจริงๆ
ถั่วลันเตาจริงๆแล้วมีประโยชน์ช่วยลดไขมันและลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดวันนี้ที่คุณโก๊ะกำลังทำนะครับก็คือผัดถั่วลันเตาโอ้ยน่ารับประทานมาก
ผมไม่อยากจะพูดนะ
อืม
สุดยอดจริงๆเค็ม
อืม อืม
ต้มยำหัวปลาครับ
ครับ
การได้รับทานต้มยำหัวปลาเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่โรแมนติกมากแต่ตอนส่วนที่เป็นหัวเนี่ยมันหาทานยากจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ ตัวหนึ่งมีน้อย
ธรรมดาปลาตัวหนึ่งนี่มีกี่หัวครับ
มีหัวเดียวครับพี่
หัวเดียว
เอ้าทำไมที่นกยังมี
<laughs> ข้าวไหมอ่ะ
ไม่ครับ
สองหัวเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน